จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง พบก็ช่องยายพาอีกแล้วเนาะจ้ะ วันนี้ยายพาจะพามาดูมะม่วงเขียวเสวย อีกแปลงหนึ่งของยายพาที่ดูแลเนาะ เขากำลังที่ได้ออกดอกมา แต่ยังไม่ได้ออกทั่วต้นหรอกเนาะ ยังไม่ออกทั่วต้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็ มีอยู่สองรุ่นเนาะ ยายพาได้ทำดึงไปแล้วที่นี่ พออีตอนช่วงที่เขากำลังแทงช่อดอกอะเจอฝนจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ยายพา เจอฝน เขาก็เลยออกได้ไม่เต็มที่จ้ะ นี่มาให้ดูรุ่นสอง อันนู้นรุ่นสองก็กำลังแทงช่อดอก แต่แทงมะม่วงเขาจะแทงข้างบนก่อนเนาะ แล้วเขาก็จะมาไล่ลงมาข้างล่าง ถามว่าเสมอดีไหม ไม่เสมอดีหรอกพี่น้อง ตอนนี้มันไม่ได้ออก คืออากาศมันเย็น เขาก็เลยออกไม่เหมือนกับอากาศ อากาศเย็นกลางคืน แต่ตอนเช้าคือร้อน เขามะม่วงมันจะออกดอกดี ยายพาไม่มีอะไรมากจ้ะวันนี้ยายพาก็จะพาพี่น้องมาชมสวนมะม่วงของยายพาอีกแปลงหนึ่งที่ยายพาได้รับผิดชอบนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเขียวเสวย ต้นเขาก็ใหญ่เลยสูงมากเลยพี่น้องจ๋า สูงมันก็จะมองไม่เห็นชัดหรอกจ้ะ ต้องซูมให้ดูถึงอย่างจะเห็นมะม่วงเห็นช่อดอก ไม่งั้นก็เห็นแตะใบจ้ะพี่น้องจ๋า แล้ว <coughs> ในการดูแลยายพาก่อนเนี่ยปล่อย เอ้ยไม่ได้ว่าปล่อยดอกคือดูแลไม่ทันก็คือไม่เน้นในการทำความสะอาดเนาะ แต่ตอนนี้ก็ไล่เริ่มทำความสะอาดแล้วจ้ะ ก็เลยพาพี่น้องมาดูมะม่วงเขียวเสวย เขากำลังจะออก อีกสวนหนึ่งของยายพา ที่ยายพาได้ดูแลเนาะ มันต้องซูมเข้ามานะจ๊ะพี่น้องจ๋าถึงยังจะเห็น ถ้าเป็นปล่อยธรรมชาติมันก็มองไม่เห็นเนาะจ้ะ วันนี้ยายพาก็เลยพาพี่น้องมา ดูช่อมะม่วงจ้า ก็ดูแลอยู่สองคนเนาะ มันก็ดูเหมือนก็จะไม่สะอาดหูสะอาดตาจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ก็กำลังไล่ตัดหญ้าจ้ะ มะม่วงก็กำรักษาไปแล้ว ดูแลไปแล้ว ก็เหลืออยู่แต่มาจะตัดหญ้า เอาเครื่องใหญ่ตัดเนาะจ้ะ มันสามเอสี่แปลงเนาะ ยายพาก็เลยละวนอยู่แต่ก็ไอ้นี่ อันดอกก็ดอก อันหน่วยก็หน่วยพี่น้อง หน่วยเขาก็ได้ใหญ่เลยนะ ใจโกนนี่โป้มืออีก ก็เลยพาพี่น้องมาดู จ้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ ให้พาพี่น้องมาดูมะม่วง ยายพาขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้า